เขมรยืนดูตาละห้อยเลยครับหลังไทยเราเอาจริงเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่บ้านหนองหญ้าแก้วยืนยันว่าพื้นที่ของประเทศไทยแน่นอนไม่สนคำแถลงการตอบกลับจากฝั่งกัมพูชาหมดเวลากัมพูชาจากนี้จะเป็นเรื่องความชอบธรรมปฏิบัติตามกฎหมายสากลเท่านั้นและอีกทางฝากฝั่งนึงนะครับถูกเปิดเผยออกมามีคลิปมีภาพนะครับที่ทหารกัมพูชาเนี่ยกำลังลอบตัดรั้วลวดหนามห่างจากปราสาทตาควายสามกิโลเมตรนี่คือหลักฐานชัดเจนว่ากัมพูชากำลังละเมิดการหยุดยิงสวนทางกับปากที่ตัวเองพูดติดตามฟังรายละเอียดกับผมในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JA TNS เช่นเคยอัปเดตเรื่องราวข่าวสารระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาเช่นเคยนะครับล่าสุดวันนี้วันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงค่ำๆนะครับ มีการรายงานข่าวหลายเรื่องเลย มากันที่ประเด็นแรกครับกองกำลังภาคที่หนึ่ง กองทัพภาคที่หนึ่งและกองกำลังบุรพานะครับโดยหน่วยเฉพาะกิจที่สิบสองเนี่ยได้เดินทางปฏิบัติการสำคัญเพื่อความปลอดภัยของประชาชนตามแนวชายแดนแม้ว่าจะมีเสียงคัดค้านจากฟากฝั่งของกัมพูชานะครับโดยจัดชุดตรวจค้นวัตถุระเบิดถึงสี่ชุดครับพร้อมทั้งอุปกรณ์และกำลังสนับสนุนด้วยรถถากถางหุ้มเกราะ ดี ห้า นะครับเข้าดำเนินการตรวจสอบและเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่คาดว่าจะตกค้างในพื้นที่บริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วการตัดสินใจเดินหน้าภารกิจในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการเคลียร์พื้นที่เสี่ยงให้มีความปลอดภัยสูงสุดเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถกลับเข้าพื้นที่ไปทำการเกษตรและการดำเนินชีวิตประจำได้อย่างอุ่นใจนะครับโดยย้ำว่าพื้นที่ที่ดำเนินการอยู่นี้เป็นการปฏิบัติการของฝ่ายไทยปฏิบัติการในครั้งนี้ครับประสบความสำเร็จในด้านของการเพิ่มขึ้นของพื้นที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมโดยสามารถถางพื้นที่ปลอดภัยจากวัตถุระเบิดที่ตกค้างได้เพิ่มอีก แปดหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับการใช้รถถากถางหุ้มเกราะ ดี ห้า ในภารกิจนี้เนี่ยช่วยให้ทั้งประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการทำงานของเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้ระเบิดเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวครับมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงและจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือหนักเข้ามาจัดการเพื่อป้องกันอันตรายจากวัตถุระเบิดที่ตกค้างมาเป็นเวลานานในการปฏิบัติการของภาคที่หนึ่งในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ในการรักษาอธิปไตยของชาติพร้อมกับการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ชายแดนเป็นสำคัญ ซึ่งในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ได้มีประชาชนและทหารกัมพูชาบางส่วนได้ใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพการทำงานของทหารไทยไปด้วยบางข่าวสำนักข่าวในกัมพูชาเนี่ยก็ไลฟ์สดไปด้วยนะครับและต่อมาครับภาคที่หนึ่งก็ได้สรุปสถานการณ์ประจำวันที่สิบตุลาคมสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับในพื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุฝ่ายไทยมีมวลชนกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งสื่อมวลชนประมาณสองร้อยคนนะครับรวมตัวการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยในส่วนพื้นที่ที่ฝั่งตรงข้ามฝั่งกัมพูชาเนี่ยเริ่มมีมวลชนทยอยรวมตัวกันเข้าพื้นที่และการปฏิบัติการที่สำคัญหน่วยได้จัดกำลังป้องกันในพื้นที่ตอนในส่วนในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วนะครับฝ่ายไทยเราก็มีมวลชนจำนวนหนึ่งเข้าไปในพื้นที่และยังมีความเคลื่อนไหวที่สำคัญครับในพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามฝ่ายกัมพูชาเนี่ยพบความเคลื่อนไหวของประชาชนและมวลชนผู้สื่อข่าวนะครับประมาณหนึ่งร้อยคนบริเวณรั้วลวดหนามและกระจายรอบหมู่บ้านเปรจันโดยมีทหารตำรวจและส่วนราชการนะครับคอยอำนวยความสะดวกและจัดระเบียบสถานการณ์ทั่วไปปกติ ส่วนปฏิบัติการที่สำคัญหน่วยงานเนี่ยได้จัดกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนหนึ่งกองร้อยนะครับเข้าควบคุมและรักษาความปลอดภัยในพื้นที่และมีการจัดเตรียมค้นวัตถุระเบิดสี่ชุดนะครับพร้อมอุปกรณ์ตรวจค้นและรถถากถางหุ้มเกราะเนี่ย ดี ห้า นะครับดำเนินการตรวจสอบค้นหาวัตถุระเบิดที่คาดว่าจะตกค้างอยู่ในพื้นที่การปฏิบัติการของฝ่ายไทยบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วโดยสามารถได้พื้นที่ที่ปลอดภัยจำนวน สามหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบหก ตารางเมตรเพิ่มขึ้นมาสำหรับพื้นที่ปลอดภัยนะครับ ในส่วนของผู้ว่าจังหวัดสระแก้วนะครับทางการไทยเนี่ยได้ดำเนินการทางกฎหมายปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาในวันที่สิบตุลาคมในพื้นที่จังหวัดสระแก้ววันนี้หมดเวลาของฝั่งกัมพูชาแล้วเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้วิธีเจรจาแต่กลับไม่มีการตอบรับหลังจากนี้ต่อไปจะเป็นจุดเริ่มต้นของความชอบธรรมที่ทางการไทยจะปฏิบัติและดำเนินการตามกฎหมายตามที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีของไทยได้เน้นย้ำโดยให้ทำตามกรอบนโยบายได้แก่การปฏิบัติการจะต้องยึดตามหลักมนุษยธรรมตามกฎกติกาสากลและบังคับใช้กฎหมายภายในประเทศซึ่งเราได้เริ่มโดยการเคลียร์ทุ่นระเบิดต่างๆในวันนี้ ทั้งนี้ครับโดยทุกฝ่ายได้บูรณาการร่วมกันทั้งด้านของจังหวัดและทางกองกำลังบูรพาได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนนะครับจึงขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าใจในการดำเนินการของฝ่ายทุกฝ่ายประกอบกับปัจจุบันเนี่ยมีการประกาศกฎอัยการศึกดังนั้นอำนาจการตัดสินใจทั้งหมดก็อยู่ที่ทหารในส่วนของกฎกติกาสากล ก็เป็นหน้าที่ขององค์กรระหว่างประเทศและเป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศที่จะไปพูดคุยกันต่อในการประชุม เจ บี ซี รวมไปถึงการประชุมอาเซียนส่วนคำถามที่ว่าวันนี้เนี่ยสามารถรื้อบ้านชาวกัมพูชาได้หรือไม่หรืออพยพผู้คนออกจากพื้นที่ได้เลยหรือเปล่า ทางผู้ว่าสระแก้วครับได้บอกว่าจะรื้อได้ยังไงทุกอย่างเนี่ยมันต้องเป็นไปตามขั้นตอนต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้แล้วเสร็จก่อนเพราะถ้าเก็บกู้ไม่เสร็จหากระเบิดขึ้นมาเนี่ยจะทำงานกันยังไงมันเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและยังคงเน้นย้ำนะครับว่าสำหรับการนำกองกำลังทุกฝ่ายเนี่ยเข้าในพื้นที่วันนี้เป็นเพียงการเข้ามาประจำจุดเพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชนของคนไทยที่เดินทางไปให้กำลังใจทหารเพราะเราเองเนี่ยก็ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าไปไปมากกว่าจากเส้นที่กั้นไว้ของกำลังบูรพาไม่ต้องการให้ประชาชนคนไทยเนี่ยเข้าไปปะทะกับพวกเขาแนวหน้าทางเราเองก็ต้องรักษาความเรียบร้อยในพื้นที่ตามปกติและอยากจะให้มั่นใจว่าไทยเนี่ยปฏิบัติตามขั้นตอนแน่นอนสรุปก็คือยังไม่สามารถไล่ออกจากพื้นที่ได้นะครับก็ที่ทำได้เนี่ยคือตอนนี้ตามรายงานข่าวคือการเคลียร์ทุ่นระเบิดจากฝั่งของประเทศไทยเราที่เคลียร์เพื่อจะให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยไม่มีระเบิดตกค้างอยู่นะครับให้ประชาชนเข้าไปในพื้นที่ได้ทำการเกษตรได้ในอนาคตต่อไปและทางฝั่งอีกหนึ่งฝั่งนะครับจังหวัดสุรินทร์วันเดียวกันนะครับสิบตุลาคมเนี่ยจากกรณีของ Facebook ส่องเขมรได้โพสต์คลิปนะครับพร้อมกับข้อความระบุว่าในวันที่ห้าเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทหารเขมรประจำจุดแนวรบพื้นที่ปราสาทตาควายได้ลงคลิปตัดลวดหนามแต่แอดไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปภาพใหม่หรือภาพเก่าที่นำมาลงต่อมานะครับกองบัญชาการกองทัพบกรองโฆษกกองทัพบกเนี่ยก็ได้เปิดเผยนะครับว่าจากคลิปดังกล่าวกองทัพบกเนี่ยได้ตรวจสอบข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยพบว่าแนวลวดหนามป้องกันตนเองของฝ่ายไทยเนี่ยถูกตัดในพื้นที่บริเวณทิศตะวันออกของปราสาทตาควายประมาณสามกิโลเมตรจริงคาดว่าถูกตัดในช่วงเวลาใกล้เคียงกับการเผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าวสำหรับคลิปวิดีโอดังกล่าวที่ปรากฏนะครับถือว่าเป็นหลักฐานหนึ่งที่แสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังคงละเมิดการหยุดยิงรวมถึงข้อตกลงการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี อย่างต่อเนื่องส่วนทางกับการที่กัมพูชาพยายามแสดงออกหรือแถลงการต่างๆต่อเวทีโลกนะครับว่าที่ระบุมาเนี่ยตัวเองนั้นมีความจริงใจและต้องการหาทางออกด้วยสันติภาพทั้งที่เป็นฝ่ายเพิ่มความตึงเครียดและสร้างสถานการณ์ต่างๆในพื้นที่ชายแดนเอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวอัปเดตข้อมูลทั้งหมดนะครับชายแดนไทยกัมพูชาขณะนี้เวลาที่แอดมินทำคลิปนี่คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับกว่าจะได้ลงคลิปก็อาจจะประมาณสองทุ่มสามทุ่มก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข่าวสารนะครับให้ทุกคนทุกท่านได้รับฟังกันและทุกคนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนี่ยก็กด subscribe ไว้เลยนะครับเอาละครับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ